สาวดอดีมาแล้วคู่เดือดวิเคราะห์ UCL ของโค้ชบ้าบอลระหว่างอินเตอร์มิลานปะทะ arsenal วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม เวลาตีสามวิเคราะห์ให้ฟังใครมีความเห็นอย่างไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยเอาละวันนี้โค้ชบ้าบอลมีเว็บดีๆมาแนะนำนี่เลยเล่นกันแอดไลน์มาได้ที่ แอท แอล เค ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง มีแอดด้วยนะมาฟังวิเคราะห์ได้เลย มาดูสถิติที่เจอกันล่าสุดคือเมื่อปี สอง ห้า หก เจ็ด ปีนั้นก็ก็เจอกันในบ้านอินเตอร์นอนแพ้ไปด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์แต่ปีนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะนอนมากับขุมกำลังที่โคตรตึงแถมในฤดูกาลนี้ ในลีกคนอะไรเสียไปแค่ สิบสี่ ลูกเสียใน UCL แค่หนึ่งลูกในเกมเจอบาเยิร์นทีมลุ้นแชมป์อย่างแท้จริงแต่อย่าประมาทเพราะนี่คือสนามซานซิโร่ไม่สามารถประมาทได้แม้แต่นิดเดียวอินเตอร์เองก็ครองหัวตารางในเซเรียอาเหมือนกันแต่ทว่า arsenal เสียประตูไปเพียง สิบห้า ประตูจาก ยี่สิบแปด เกมใน premier league และยูโรปาที่ยุโรปฤดูกาลนี้เดอะกันเนอร์เสียประตูไปแค่ลูกเดียวใน หก นัดยุโรปและแนวรับของพวกเขายังคงแสดงให้เห็นว่าทำไมพวกเขาถึงถูกมองว่าเป็นแนวรับที่ดีที่สุดในโลก อาการบาดเจ็บก็ค่อยข้างพร้อมอินเตอร์มีกองหน้าทั้งหมดพร้อมใช้งานในขณะที่ arsenal ยังคงเผชิญปัญหาบาดเจ็บในแนวรับปิเอโรฮินคาปีและริคาโดคาลาฟิโอรีอดีตกองหลังโบโลญญาน่าจะพลาดเกมเยือนซานซิโร่เกมนี้เลยทำให้อะไรก็พร้อมจะเกิดแต่ผลคงไม่เกินคาดมีโอกาสที่นอนจะชนะแต่ผมว่าสวนได้อินเตอร์จะคว้าชัย ก็จบกันไปแล้วสำหรับวิเคราะห์เต็มๆละเอียดเวอร์สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยว่าเห็นด้วยกับโค้ชบ้าบอลหรือไม่และวันนี้จบไปแล้วฝากกดติดตามโค้ชบ้าบอลขอฝากเว็บดีๆเว็บเล่นกันสามารถแอดไลน์มาได้เลย แอท แอล เค ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง มีแอดข้างหน้าด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์พูดคุยกันด้วยลิงก์ทิ้งไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะลาไปก่อนนน